เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ หลายคนหลายท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย มีการซื้อขายกันไปบ้าง ปฏิเสธกันไปก็มีนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำความเข้าใจนะครับ เหรียญที่มีราคาครูโด่งก็จะบอกว่าเหรียญแบบนี้มีราคานะครับ แต่ก็อาจจะต้องขอไว้นิดนึง เหรียญที่มีราคาก็คือมีการซื้อขายกันในกลุ่มใหญ่ ๆ นะครับ ส่วนของครูโด่งนี่ก็จะรับซื้อเป็นบางเหรียญเท่านั้น เพราะว่าปัจจุบันนี้ครูโด่งยังไม่ได้เป็นพ่อค้า หรือว่าซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อแต่ถามว่าวันหน้ามีโอกาสที่จะซื้อขายเหรียญกษาปณ์ไหม ก็ต้องบอกว่ามีนะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งเรามีการปลดเกษียณไปแล้ว ก็อาจจะไปนั่งตามตลาดนัดอะไรแบบนี้แหละ คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญอีกหลาย ๆ เหรียญนะครับ ที่ต้องบอกว่าหลายคนยังไม่ทราบเลยนะครับ แล้วก็หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยด้วยสำหรับเหรียญที่มีราคาสูงถึง 500,000 ถึง 600,000 บาท แต่ก่อนอื่นจะมาพูดถึงนะครับครูโด่งขอประชาสัมพันธ์นิดนึง มีเพื่อนๆพี่ๆน้องส่งเหรียญปี 2540 มาขายแล้วก็มาจำหน่ายหลายเจ้ามากๆนะครับ เหรียญปี 2540 ถามว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญไหมมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ปัจจุบันก็เล่นกัน 15 บาทถึง 20 บาทนะครับ อยู่โดยประมาณนี้แหละ แต่ว่าก็ซื้อกันแบบปะปายไม่ได้ซื้อเยอะ ส่วนในตัวของครูโด่งนี่ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ เพราะว่าของครูโด่งนี่เก็บเอาไว้ก็จะเป็น100เหรียญแล้วมั้ง ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองดูนะครับ เพราะว่าหลายๆเหรียญครูโด่งไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ แต่ถามว่ามีราคาไหมมีราคาทำความเข้าใจกันเนาะนี่ปี 2540 แต่ครูโด่งแนะนำอย่าไปใช้นะครับ อย่าไปใช้อย่าไปให้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ไปแล้วให้ไปแล้วนี่โอ้โหก็เสียดาย แต่ว่าถ้าเกิดจะยังไงก็แล้วแต่ก็เป็นการคำแนะนำนะครับ ทีนี้มาพูดถึงอีกเหรียญนะครับ เหรียญนี้ต้องบอกว่าครูโด่งเคยทำคลิปอยู่ประมาณ 2 คลิปถึง 3 คลิปนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องส่งเหรียญเข้ามาให้ชม แล้วก็มีการ อาจจะมีคอมเมนต์ว่าเอ๊ะเหรียญแบบนี้มันจะมีจริงหรือเปล่าครูโด่งยืนยันนะครับเหรียญแบบนี้มีจริงนะครับแล้วก็มีการประกาศรับซื้อกันจริงๆนะครับในหนังสือมีการประเมินเอาไว้สูงถึง 600,000 บาท ร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อถึง 500,000 บาทแต่ถ้าเกิดใครมีนะครับครูโด่งบอกได้เลย หลักแสนบาทแน่นอนเดี๋ยวลองเข้ามาดูนั่นก็คือเหรียญ1บาท ตาแผ่นดินนะครับเหรียญ1บาทตาแผ่นดิน มีผลิตอยู่2ปีพศนะครับลักษณะนี้ก็คือ 2493 และ 2500 เหรียญปี 2500 นะครับจำนวนการผลิต ก็ล้านเหรียญหลักล้านเหรียญนะครับ ราคาที่เล่นกันก็อยู่100กว่าบาทนะครับปัจจุบันนี้100กว่าบาทแต่ เหรียญนี้นะครับ ถ้าเป็นปีพุทธศักราช 2493 เล่นกันหลักแสนบาท มีจริงนะครับสำหรับเหรียญนี้เพราะว่าของครูโด่งก็เคยเห็นตอนที่ไปงาน นิทรรศการโรงกษาปณ์สิทธิการนะครับอยากจะบอกนะครับมีการนำออกมาโชว์เหรียญนี้คาดว่าจะเป็นเหรียญทดลอง ก็คือทดลองบล็อกทดลองปั๊มพอมีการบอกว่าประกาศในราชกิจจานุเบกษาว่าจะมีการผลิตเหรียญปีนี้รุ่นนี้ ก็จะมีการต้องทำ บล็อกทดลองพอปั๊มมาทดลองมาดูลักษณะเนาะด้านหน้าเป็นยังไงด้านหลังเป็นยังไง ถึงมีการผลิตจริงเพราะฉะนั้นปี 2493 จึงเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เป็นเหรียญทดลองบล็อกเป็นเหรียญตัวอย่าง ดูนะครับใครมีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเก็บเหรียญเก่าๆไว้เยอะ เหรียญแบบนี้มีราคาจริง แต่ถามว่าหาง่ายไหม พูดอีกครั้งนะครับ หาไม่ง่ายแน่นอนถ้าหาง่ายๆราคาไม่สูงนะครับ ทำความเข้าใจ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.